สวัสดีครับ มาดูดวงคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือน กันยายนนะครับ เป็นการทำนายภาพรวมกว้างๆเนาะแล้วก็ เป็นการดูทิศทางดวงนะครับ เราทำนายครบนะในคลิปนี้นะครับทำนายครบหมดเลยไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักและภาพรวมดวงนะครับ คนวันพฤหัสนะ ไพ่ใบแรกคือ6ดาบกับ7ดาบแบบนี้มันบ่งบอกว่าในเดือนนี้นะครับ เหมือนอยู่กับปัญหาที่ ไม่ได้แก้ไข นะ ยังอยู่กับปัญหาที่ไม่ได้แก้ไข แล้วก็ปกปิดมันไว้อะ มันทำให้คุณก็ตึงเครียดอยู่นะ อ่ะดูไพ่ต่อก่อน Temperance ไพ่ดีอยู่นะ5ดาบ ไพ่ปิดเป็น8เหรียญไพ่สวยนะ แต่เราจะบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ย เป็นเลข6เปิดนะแล้วก็ถามว่าดวงดีไหมก่อนเรามองว่ามันยังไม่ถึงกับเรียกว่า ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย6ดาบ6เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกในแง่ของ การที่เหมือนกับ ยังอยู่กับปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่าหรือปัญหาของหนี้สิน ได้นะ เนี่ยเหมือน8เหรียญเนี่ยเหมือนจะต้องพยายาม หาเงิน นะหรือ การที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้เงินมาซึ่งมันไม่ง่ายนะครับในเดือนนี้เนาะเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยต้อง เรียกว่าทำจนช่ำชองจริงๆหรือทำมันแล้วทำมันอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยใช้เวลา นะ เอาเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ยดวงเนี่ย นะครับเป็นไพ่6ดาบเนี่ยมันเรื่องของการเดินทางก็ได้ เดือนนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางอาจจะเดินทางแบบลับๆไม่ได้บอกใคร นะหรือมีปิดปกปิดลับลมคมในนะครับ7ดาบในที่นี้เนี่ยบางทีมี อะไรซุกซ่อนอยู่หรือมีความลับที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้นะครับและคุณก็อาจจะเป็นความลับที่บางครั้งมันเป็นปัญหาแหละที่เราไม่อยากบอกใครแล้วก็เก็บไว้อะไรประมาณเนี่ยซึ่ง5ดาบในที่เนี่ยในใจคุณก็อาจจะมีความ รู้สึกว่า ไม่ได้ฟังใคร ไม่ว่าใครจะแนะนำหรือใครจะพูดอะไรยังไงคุณไม่ได้ฟังหรือคุณอาจจะมียึดในเรื่องของความคิดของตัวเองทัศนคติตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับ 5 ดาบกับ3ถ้วยบางทีมีเกณฑ์ขัดใจขัดแย้งกับเพื่อน สังคมรอบตัวหรือ เวลาไปดื่มไปเที่ยวเนี่ยอาจจะมีการคอมเมนต์มองกันหรืออาจจะมีการขัดแย้งกันบ้างนะครับก็ต้องระวัง เนาะหรือรู้สึกหงุดหงิดเวลาไปเที่ยวอ่ะอารมณ์มันขึ้นง่ายช่วงนี้กินแล้วเมาอาจจะแบบ อารมณ์มันพุ่งง่ายอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรหรือของขึ้นง่ายก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ในดวงเนี่ยโชคลาภมันเปลี่ยนผ่านกลับไปกลับมานะจากดวงเนาะ แล้วก็ หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องบังเอิญดีๆเข้ามานะครับซึ่งอาจจะส่งผลถึงปัจจุบันอยู่บ้างนะแล้วก็ในฐานดวงเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับเดือนนี้นะครับในภาพรวมดวงเนี่ยอาจจะเป็นการพบเจออะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะเจอมาแล้วก็ได้นะครับเด็กถือถ้วยได้เจอเรื่องราวใหม่ๆได้เจองานอดิเรกได้เจอผู้คนใหม่ๆที่ทำให้เรานั้นถูกชะตาหรือต้องใจนะครับเช่นได้จับงานอดิเรกได้รับของรางวัลได้ไปทำอะไรเราได้รางวัลหรือลูกน้องบริวารคนอายุน้อยกว่านำโชคมาให้อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ นะ แต่ถามว่าเดือนเนี่ยโชคลาภเด่นไหมอาจจะยังไม่นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่หลายๆคนเนี่ยได้ อาจจะต้องไป คือจะต้องไปเคลียร์ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินเรื่องของการหยิบยืมหรือต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเขาอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำมันเข้าไว้อะไรประมาณเนี่ยจากไพ่มันน่าจะเป็นโทนนี้นะถ้าดูจากตรงเนี้ยเนาะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตคุณจะมีไพ่อัศวินถือเด็กราชินีถือดาบเนี่ยในอนาคตจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามามีบทบาทอาจจะมาคุยไม่ดีหรือมาคุยลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดนะครับหรือคุยไม่ดีหรือพูดไม่ดีใส่นะครับก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเจอคนที่พูดไม่ดีใส่เนาะ บางทีมาในฐานะลูกค้าก็ได้บางคนทำธุรกิจร้านค้าเนี่ยนำเงินมาให้ก็อาจจะเป็นลูกค้าหรืออาจจะไปขอหยิบยืมเงินใครเขาอาจจะพูดไม่ดีใส่ก็ได้เช่นกันนะ ถามว่าในภาพรวมดวงนะครับมันเป็นเรื่องของการเดินทางได้นะครับโดดเด่นเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับน้ำก็ต้องระวังว่าเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ มีโอกาสจะเกิดขึ้นหรือไปอยู่ในที่น้ำท่วมก็ได้เช่นกันนะ มาดูเรื่องของการงานดีกว่าการงานคนวันพฤหัสนะครับเป็นไพ่แบบนี้เนี่ยบางคนว่างงานอยู่นะ ว่างงานอยู่แล้วก็ ถามว่า ถ้าว่างงานอยู่อ่ะเป็นยังไงอ่ะมันก็ยังอยู่อย่างนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดจะ วิ่งเต้นหางานหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าว่างงานก็อยู่กับมันไปเรื่อยๆนะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้วุ่นวายกับใครไม่ได้เข้าสังคมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ก็อยู่อย่างเงี้ยถ้าว่างงานอยู่นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าว่างงานแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็อาจจะ จับนู่นจับนี่ทำนะครับมีทำบ้างอะไรประมาณเนี่ยเป็นงานเสริมกิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกไปอะไรประมาณเนี่ยนะก็เป็นไปได้อยู่แต่ถ้าในเคสที่แบบทำงานประจำอยู่เรียกว่ามีชื่อเสียง นะครับหรือเป็นที่รู้จักได้นะครับหรือช่วงนี้อาจจะ เป็นช่วงที่สบายๆง่ายๆนะครับบางทีหลายๆคนเนี่ยจริงๆก็มีงานแหละแต่ว่าพอไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยเอางานไปหมกไว้เป็นดินพอกหางหมู ก็ทำให้เดือนนี้ก็เรื่อยๆชิวๆไป ง่ายๆไปเหมือนไม่ได้มีอะไรเป็นกิจลักษณะหน่อยแต่ว่าจริงๆเนี่ยเอางานไปซุกไว้อะไรประมาณนี้ได้นะแล้วก็ อาจจะทะเลาะกับผู้ใหญ่ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ บางคนเนี่ยเป็นลักษณะการงานที่ต้องซิกแซกนะ ต้องซิกแซก อะไรที่มันตรงไปตรงมาตามกฎระเบียบอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย มันก็ เหมือนคุณก็ได้หรือสังคมรอบข้างอ่ะอาจจะทำให้คุณนั้นจะต้องแบบว่า มี เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนกับมันต้องแบบมีเกณฑ์มีการเมืองบ้างเล็กๆน้อยๆในที่ทำงาน แต่คุณมีไพ่เดอะสตาร์นะจะบอกว่า คุณน่ะไม่ค่อยอยากยุ่งหรอก นะครับบางคนก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับ เกมการเมืองที่ทำงานเท่าไหร่ นะหรือสังคมที่ทำงานเนี่ยแบบลับๆล่อๆนะในเดือนนี้ก็ได้เช่นกัน นะแต่ถ้าบางคนในเดือนนี้มีปัญหาเรื่องของการงานเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะครับ คลี่คลายลงปัญหาต่างๆมันจะเริ่มที่จะ เรียกว่าทุเลาบ้างอาจจะดีขึ้นไหมเนี่ยก็ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะแต่ก็เบาลงบางลงอะไรที่มันเคยเป็นปัญหามันค่อยๆเจือจางลงไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าในเรื่องของงานธุรกิจร้านค้าจะบอกว่าก็พอมันก็เป็นไปได้ในเคสที่ บางคนก็เงียบเหงานะแต่ก็สบายๆอ่ะไม่ได้แบบอะไรมากหรือบางทีไพ่เจ็ดดาบมันส่งผลในแง่ของบางที ถูกโกงนะบางทีโอนสลิปไปอะไรไปก็ต้องตรวจเช็คหน่อยนะครับถูกโกงได้หรือบางทีเราสั่งสินค้าออเดอร์อะไรมาต้องระวังไม่ตรงปกนะครับแต่ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมยังรู้สึกว่า บางทีอ่ะ มันต้องระวังลูกค้านะครับหรือคนเข้ามาดีลธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ซื่อตรง นะก็ต้องระวังหน่อย แต่การค้าขายในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศสภาพพื้นที่ที่มันมีน้ำเข้ามา แล้วก็อาจจะยังเป็นปัญหาอยู่ที่แบบ ที่แบบเหมือนกับ เราไม่รู้อ่ะก็เป็นไม่ได้เช่นบางทีเช่าสถานที่เนี่ยมันอาจจะมีอะไรตุกติกแอบแฝงก็ต้องเช็คดีๆนะครับเนาะ ต้องเช็คดีๆนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันจะมีอะไรที่แบบเป็นความจุกจิกตุกติกที่แบบ บางที ถูกหมกเม็ดไว้นะครับมันก็เป็นไปได้ในเคสที่อาจจะเป็นตัวเราทำเองก็ได้หรือเป็นเคสที่เราไปเช่าร้านค้าเขาเจ้าของที่อาจจะมีอะไรไม่บอกเราไม่เปิดเผยหรืออาจจะเห็นการถูกลูกค้าอะไรประมาณนี้ที่เข้ามาแล้วแบบมาเล่ห์เหลี่ยมกับเราอะไรอย่างนี้ได้นะครับหรือเจ้าของคนที่เขามาดิวสินค้าอะไรประมาณนี้มันก็เป็นไปได้หมดฉะนั้นเดือนนี้จะต้องระวังหน่อยนะ แต่เอาเป็นว่าการงานถ้าทำธุรกิจร้านค้าหลายๆคนนะครับก็เรียกว่า พอเป็นที่รู้จักบ้างนะครับในแง่ที่ดีก็อาจจะเป็นพอเป็นที่รู้จัก กับเรียกว่ากับในแวดวงนะครับหรือในสถานที่นั้นๆเช่นถ้าแบบเปิดในตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเฮ้ยร้านนี้คนรู้จักนะครับเป็นที่รู้จักพอประมาณนะอาจจะไม่ใช่ร้านดังแต่ว่า คนแถวๆนั้นพอรู้จักอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องของการเงินอย่างที่บอกโชคลาภไม่เด่นแต่ก็ยังพอลุ้นอยู่สำหรับโชคใต้ดินนะครับหรือการพนันเสี่ยงโชคที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยลับๆเทาๆหน่อยได้นะ แต่การเงินเดือนนี้เป็นเดือนเงินหมุนนะก็อาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่ เพราะมันมีแต่รายจ่ายหรือมีคนมาแบ่งปันมาแบ่งเบาเอาไปอะไรประมาณเนี่ยก็ต้องระวังนะ ไพ่6เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ การเงินในช่วงเวลาเนี่ยมันอาจจะ หลายๆคนใจอ่อนขี้สงสารก็ได้ หรือเป็นคนที่ต้องไปช่วยเหลือเขาอ่ะ มีคนมาขอ อันนี้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาไม่รู้สิ เรามองว่าอย่างนี้นะ เหมือนถูก เหมือน บางคน มันอาจจะเป็นเรื่องของคดีความได้นะที่ถูกบังคับให้ต้องจ่ายเงิน ให้ต้องหมดเงินไปต้องจ่ายเงินเพื่อจะแก้ปัญหา ได้นะครับ มีถูกสั่งให้จ่ายอ่ะ สั่งให้จ่ายโดยที่อาจจะต้องจ่ายมากกว่า1เจ้าอะไรประมาณเนี่ยนะเป็นไปได้ ก็ต้องดูกันไปอันนี้เราจะทำนายแบบไม่ได้ ให้เป็นฟันธงแบบเป๊ะๆนะครับอันนี้เราต้องบอกก่อนเราจะทำนายเป็นภาพรวมให้ เป็นทิศทางดวงกว้างๆเนาะคุณก็ลองไปจับสังเกตเอานะครับว่า มันจะเป็นเรื่องราวไปลงตรงไหนแต่ mood and tone น่ะอยู่ในประมาณนี้แหละนะ ส่วนจะ ตรงกี่ เรื่องเนี่ยมันก็ว่ากันไปนะครับแต่ mood and tone ของดวงคุณจะโทนเป็นทำนองนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมเห็นหลายๆเจ้าเขาจะฟันธงไปเลยพูดโชว์ว่าจะเจอแบบนี้ A B C D แต่ผมมองว่ามันโอ้โหคนวันพฤหัสเนาะก็มีตั้งหลายคนน่ะเป็นล้านๆคนมันจะไปเจอเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจะทำนายเป็น mood and tone ซะมากกว่านะครับ อ่ะ คราวนี้เรื่องของการเงินเนี่ยจะต้องระวังอีกเรื่องนึงเรื่องของการที่ถ้ามีเจ้าหนี้ จะมีปากเสียง นะจะมีปากเสียงกันนะครับหรือมีความกดดันให้ต้องจ่ายเงิน บางทีมาในแง่กฎหมายนะ ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ส่วนใน เรื่องของความรักเหรอความรักจริงๆถือว่า ความรักเนี่ยคนรักดูแลนะครับดูแลเอาใจใส่ด้วยเรื่องของเงินแต่ว่า อาจจะเป็นเรื่องของ ทัศนคติหรือเรื่องของการมาพูดคุยกันเนี่ยอาจจะยังแบบเรียกว่าคุยกันยากอยู่นะครับในแง่ที่ไม่ดีแต่ว่า ความรักในเดือนนี้ยังมองว่ามั่นคงดีนะครับมั่นคงดีในแง่ที่ ดีก็อาจจะเรียกว่ามันมั่นคงอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าในแง่ที่มันไม่ดีมันก็คือมันก็ยังอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะคนรักไม่คิดจะปรับตัว เขาไม่ปรับตัวอยู่แล้วเขาก็คือยึดความคิดเขาเป็นหลักนะ ถ้าโสดก็จะมีคนเข้ามานะครับถ้าเป็นเชิงคุณคุยก็คือต้องตามน้ำเขาอะเขาไม่ได้ฟังเราหรอก เขาไม่ฟัง นะ เดือนนี้เป็น8เหรียญน่ะมันเป็นช่วงของการที่ กว่าจะได้อะไรสักอย่างนะครับมันต้องช่ำชองจริงๆหรือมันต้องทำแล้วทำอีกจนคนเขาเห็นว่าคุณ จนคนเขาเชื่อมั่นอ่ะถ้าอยากจะทำอยากจะขายของอยากจะรับจ้างสักอย่างอ่ะ ต้องทำซ้ำไปซ้ำมา บางคนเกี่ยวข้องกับงานก๊อปปี้ได้แต่ว่าบางทีไปก๊อปปี้อะไรใครระวังมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์หรืออาจจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายได้นะ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีหลายๆคนไม่ชอบไปก๊อปนู่นก๊อปนี่ตามโซเชียลเนี่ยระวังจะมีปัญหา นะครับถูกบล็อกได้นะ บางทีไปทำคอนเทนต์ก๊อปปี้วิดีโอนู่นก๊อปปี้อันนี้มาระวังจะมีปัญหากับการถูกระบบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน ในด้านอื่นๆสุขภาพนะครับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ นะ หวัดภูมิแพ้ต้องระวังนะ ไพ่ คนทางบ้านนะครับบ้านอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการจัดเปลี่ยนปรับบ้าน ซื้อของเข้าบ้านใหม่มีการจัดเปลี่ยน บ้านนะเช่นโยกย้ายของย้ายห้องนอนหรือบางคน ย้ายบ้านได้นะครับมีเกณฑ์เฉยๆเนาะ หรือคนที่บ้านมีเกณฑ์เดินทางนะครับไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันนะ หรือ การพูดคุยกันในบ้านเดือนนี้จะเกิดขึ้นนะครับมีการต่อรองกันเกิดขึ้นกับที่บ้านได้นะ ไพ่จะดูไพ่เมเจอร์แป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3 ใบแต่เป็นไพ่ที่ดีนะ The Emperor นะ The Star แล้วก็ The Temperance นะครับมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคนราศี ราศีเมษนะครับแล้วก็ราศีกุมแล้วก็ราศีธนูด้วยนะแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง ที่เขาตึงๆหน่อยนะครับหรือพูดจาอะไรที่แบบ แรงๆหน่อยนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะไม่มีอะไร ถือว่าเดือนนี้ น่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็ถ้ามีโอกาสทำบุญกับน้ำนะครับเนี่ยไพ่แบบเนี่ยกรวดน้ำก็ดีนะหรืออาบน้ำมนต์ ก็ดีอาบกลางแจ้งนะครับพยายาม ถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่น้อยชิ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือคืออาบให้มันโดนแสงจากธรรมชาติจะช่วยเสริมดวงนะครับแล้วก็เดินทางทำบุญนะครับเป็นการแก้เคล็ดเนาะ สุขภาพก็ไม่น่ามีอะไรนะครับอย่างที่บอกภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจระวังนั่งนานๆก็เป็นออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยขยับเขยื้อนบ้างนะขยับเขยื้อนบ้างแต่เดือนนี้ก็ยังพอมีขยับเขยื้อนร่างกายอยู่นะคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ โอเคครับก็จะประมาณแล้วกันนะครับแค่นี้แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ